สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวทั่วไทยวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดยโสธรครับดินแดนแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้รู้กันครับ พี่สมพงศ์ครับช่วยเล่าประวัติของที่นี่ให้ฟังหน่อยครับ
ครับตรงนี้ก็คือเป็นชุมชนอดีตในของจังหวัดยโสธรเรานะครับ ก็คือเป็นชุมชนบ้านสิงห์ท่านะครับ เมื่อครั้งแรกเราก็มาตั้งถิ่นหลักปักฐานที่ตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับเราก็เป็นแหล่งรวมทั้งศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตปลาส้มของชาวจังหวัดยโสธรที่บริเวณนี้นะครับ เราก็จะได้ปลาส้มจากแม่น้ำชีนะครับ
พี่ครับทำไมที่นี่เขาถึงนิยมทำปลาส้มกันมากฮะ
ก็เนื่องจากว่าที่นี่เราติดลำน้ำชีนะครับเราก็จะนำผลผลิตในแม่น้ำชีมาทำเป็นในการถนอมอาหารเราไว้รับทานในอดีตนะครับ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เราก็มีการแพร่ขยายแล้วก็เป็นสามารถเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ ส่งขายจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับ
ถ้าจะไปซื้อของฝากเป็นปลาส้มเนี่ยไปร้านไหนดีครับ
เราขอแนะนำแม่ยมปลาส้มนะครับ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับมากันอยู่บริเวณหน้าร้านของแม่ยมปลาส้มนั่นเองครับทำไมผมต้องพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะฮะนอกจากจะอร่อยแล้วนะครับยังสะอาดอีกด้วยมีการรับรองของอย.ด้วยนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปลาส้มทั้งหมดเลยวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างครับแตกต่างกันยังไงบ้าง
มีส้มปลาตะเพียนค่ะ แล้วก็ส้มปลาสร้อย แล้วก็ส้มเนื้อปลาฟัก อันนี้มีแต่เนื้อปลาล้วนๆค่ะ
ครับผมอะไรขายดีที่สุดครับ
ปลาตะเพียนค่ะ
ปลาตะเพียนส้มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงขายดีฮะอันนี้
ปลามันจะมันออกมันๆเนื้อมันๆเราเน้นที่คุณภาพค่ะทำให้มันสะอาด เวลาไปทอดมันก็จะอร่อย ไม่กินปลาส้มมาไม่ถึงยโส
<laughs> แต่วันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ของฝากปะครับอันนี้